เด็กๆครับ เราได้เรียนรู้นะครับ เสียงที่มี 2 ตัวผสมกันแต่ออกเป็นเท่ากับ1เสียงมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ได้แก่ตัว sh ออกเสียงเป็นเสียง sh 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 และก็ตัว ch ออกเสียงเป็นเสียง ch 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 ตัว th ที่มีเสียงสั่นนะครับ เป็นเสียง the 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 และตัวสุดท้ายนะครับ th ที่เสียงไม่สั่นนะครับ ออกเสียงเป็นเสียง the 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 เรามาทบทวนกันนะครับ เริ่มจากคำแรกนะครับเป็น sh นะครับ sh เช่นคำว่า ship ship เด็กๆลองพูดตามนะครับ ship ship เก่งมากครับ อีกคำนะครับ shop shop ลองพูดตามนะครับ shop shop ยอดเยี่ยมเลยนะครับคำต่อไปนะครับ ch นะครับ เสียงเป็นเสียงเชเชเชตัวอย่างเช่นคำว่า ship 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 ลองพูดตามนะครับ ship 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 เก่งมากครับ ลองอีกคำนะครับ chair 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 เสียงจะสั้นๆนะครับเด็กๆลองพูดตามนะครับ chair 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 เก่งมากครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง th นะครับ เริ่มจากเสียงที่ไม่มีการสั่นในคอนะครับ ตัว th ตัวนี้จะออกเสียงเหมือนเสียงเตเตจะมีลิ้นออกมาด้วยนะครับเตเตเช่นคำว่า thin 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 เด็กๆลองพูดตามนะครับ thin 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 อีกคำนะครับ thick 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 เด็กๆลองพูดตามนะครับ thick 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 เก่งมากเลยครับ คราวนี้มาดู th ตัวสุดท้ายที่เป็นเสียงมีเสียงสั่นในลำคอนะครับ เช่นคำตัวอย่างนะครับ แล้วเราจะออกเสียงว่า the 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 สังเกตน้องๆจะมีเสียงสั่นนิดนึงนะครับ แล้วลิ้นจะออกมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้คือจะออกมาระหว่างฟันนะครับ the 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 เช่นคำว่า three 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 คำต่อไปนะครับ mother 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 ลองฝึกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ mother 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 ยอดเยี่ยมเลยครับเด็กๆ